สวยไหมครับพี่น้อง ได้นั่งข้างบนด้านหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่วิเศษมากสำหรับผมนะครับ ส่วนมากจะไม่ได้นั่งครับที่นั่งเต็มทุกทีครับถ้าไปด้วยรถทัวร์นะครับ เห็นยัง นี่ครับ เมื่อกี้ไปขโมยน้ำร้อนมาจาก ชั้นล่างแล้วนะครับเนี่ยขโมยน้ำร้อนใส่ขวดครับถ้าใส่แก้วใส่จอกเราจะกินลำบากนะครับ มันจะอะไรนะแต่ มัน ถ้าใส่จอกแล้วมันคงเคงนะมันก็หกภาษาใต้ว่าหกคือกระชอก นะครับ ตกพื้นตกใส่เสื้อผ้านะครับ เราก็ไปซื้อกาแฟแบบนี้จากเซเว่นมานะครับ30 บาทถูกๆนะครับ ทางรถก็มีน้ำร้อนไว้ให้แล้วนะครับ เราก็มาเทใส่เห็นไหมลูกตากล้องเห็นไหม เราจะกินเข้ม หรือไม่กินเข้มนะครับก็ แล้วแต่เรานะครับ เดี๋ยวนะครับผมยังใส่ไม่ได้ครับเพราะรถมันแย่ครับรถมันแย่แต่ว่ารถแย่ก็คือรถขึ้นลงขึ้นลงนะครับ รถขึ้นหลุมลงหลุมนะครับขึ้นควนลงควน ใส่เข้าไปครับ ตากล้องดูผมนะครับ ดูผมก็ดูที่ตรงนี้นะครับอย่าดูผมเพราะผมหัวล้านแล้วดูไม่ปั๊บไม่เจอผม เทไม่ค่อยลงครับ ผมฉีกไม่ค่อยกว้างครับ นี่วันนี้ผมมีความสุขมากเลยครับได้นั่งเบาะหน้าคนเดียวนะครับ ถ่ายหน้าผมมั่งก็ได้นะครับ ใส่ไปครับ ตอนนี้มันก็ลงนะครับแต่มันลงบนพื้นครับ <laughs> หนุกนานครับพี่น้อง ใส่ยังครับใส่แล้วครับทีนี้ อันดับแรกก็คือ ช่วยม้วนๆปั๊บไปดีครับคุณนั่งใกล้อะไรครับ เราก็เอาขวามาปิดครับ ขวานะครับไม่ใช่ขวาบ้านนะครับขวาขวด ปิดครับปิด แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าครับเนี่ยกาแฟเช็คครับกาแฟเช็ค แหม สุดยอด แต่อย่าเขย่าแล้วปิดไว้นานนะครับมันทู่ใส่หน้านะครับ ดังเลยนะครับเห็นไหม นะครับอเมซอนครับ นี่อเมชัยครับ นะครับ กาแฟ แห่งความสุขครับนี่ นั่งจิบได้ตลอดทางแต่รอเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตอนนี้มันร้อน เดี๋ยวเจอกันทริปต่อไปนะครับ เจอกัน จุด เดินทางต่อไปจุดนี้ กาแฟสดนอกกาแฟสดบนรถก่อนนะครับ ไปทันแล้วน้อง บริเวณนี้นะครับก็จะ มีที่ขาย อาหารทะเลนะครับ มีกุ้งหอยปูปลาทุกอย่างนะครับ สดๆจากทะเล นะครับ ประมงพื้นบ้านนะครับ ด้านขวามือนะครับ เป็นร้านแถวขายของฝากปลาเค็ม ปลาเค็มปลาอินทรีปลากุเรา ปลาเก๋า นะครับ หอยกุ้งปูดำมีทุกอย่างครับ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ หมู่บ้านอะไรผมจำไม่ได้ครับ แต่ว่าคลองหัวเขานะครับ ครับบรรยากาศทั่วไปของการเดินทางด้วยรถทัวร์2ชั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีรุ่นใหม่ๆออกมาแล้วด้วยกฎหมายนะครับ ก็จะจอดเป็นจุดๆนะครับ เป็นระยะเมื่อ ปวดห้องน้ำนะครับ หรือทานข้าว อันนี้ก็จอด ที่ปั๊มที่พังงานะครับ ให้ผู้โดยสารได้เข้าห้องน้ำ ส่วนผมก็ ไม่เจ็บจริงๆก็ไม่ค่อยอยากเข้านะครับ เพราะติดห้องน้ำที่บ้าน ติดห้องน้ำส่วนตัวของตัวเอง รถคันที่ผมมานะครับ ที่ผมนั่ง อยู่บนโน้นนะครับ ครับนี่คือส่วนของ ทางลงบันไดชั้นล่างนะครับ บันไดชั้นล่างที่ จะมีห้องน้ำผู้สูงอายุไม่เหมาะที่จะนั่งข้างบนนี้นะครับ เพราะขึ้นลงลำบาก จะลงหัวทิ่มได้นะครับ เดินลงมาก็จะเจอห้องน้ำครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ แต่น่าจะมีคนอยู่นะครับ นี่คือประตูหลังนะครับชั้นล่าง มี กระติกน้ำร้อน นะครับกาแฟบริการนะครับ ด้านล่างก็จะมี ทีวีนะครับจะมีทีวี